มากินเฝอนะคะทุกคนร้านนี้ ไปกันเลยค่ะทุกคนจ้า
ได้
นี่ทุกคน น้ำอะไรไม่รู้สีเหลือง อุ้ยน่าจะเป็นน้ำมันนั่นแน่เลยสับปะรดหรือเปล่า สีเหลืองน้ำน่ากินมากเลย
อ๋อมีเรื่องเล็กนั่นไงอะไร
สับปะรดใช่ไหม
เนี่ยสับปะรดเล็กอะไรดำๆอะไร
ดูน่ากินไหมทุกคนกบจะกินเฝอโหเมนูน่ากินมากเลย มีเนื้อด้วยนะที่รัก ในประตูทางเข้าอันไหน ร้านนี้เขาให้พวกเราออเดอร์ทางโทรศัพท์นะคะ เราจะมีพนักงาน
Five
เป็นหุ่นนะคะมาส่ง
two to go
นะ
เอาหวานแบบไหน sweet level มีแบบนี้ด้วย select
เอา sweet เลยเนาะ อุ้ยเอาเยอะๆเลย เอา หวานๆ
no sweet 50 70 regular
เอา 75
ให้ regular 55
เด็กก็เลือกคืออะไร หวานมาก
ธรรมดา
เอา75เอาหวานๆหน่อย กลัวมันไม่หวานไง
โอเค
โอเคเดี๋ยวเลื่อนไปดูดิสีสั่งน้ำมันนี่ โอเค
Mango passion fruit green tea special
โอเค
green tea real
add ไปเลยทีละ
fruit salad มีซับด้วยเขาใส่ซับมั้ง
สลับ
ของหวานมั้ง
เขาถึงถามความหวานของพวกเราไง พอเราสั่งอาหารในนี้เสร็จนะคะทุกคนเขาก็ให้พวกเราจ่ายตังค์ในนี้เลยนะคะ
ใช่ไหม
โอเคได้ ละ
We order we order
โอเคเขาจะให้พวกเราจ่ายตังค์
ให้สอนยา we order อยู่นี่ใช่ไหม
yeah
แล้วก็
แล้วก็น้ำ
นะใช่ไหม
yeah โอเค
แค่นี้
แล้วก็จ่ายตังค์
ราคาไหม
ทั้งหมดเท่าไหร่51เหรียญโอเคเขาก็ให้พวกเราจ่ายตังค์ในโทรศัพท์เลยนะคะทุกคน
โอเค take out card
เขาให้จ่ายตังค์แบบนี้นะคะทุกคนจ๋าโอเคเขาก็จ่ายตังค์ในโทรศัพท์นะคะทุกคนครั้งแรกของพวกเรานะคะที่ต้องกินอาหารแล้วจ่ายตังค์แบบนี้
order card
<laughs> ทำแบบนี้นะคะ <laughs> ร้าน เรียบร้อยแล้วนะคะ รออาหารค่ะทุกคน นี่คือสิ่งที่เราสั่งอาหารสองอันก็ชามละ17เหรียญเนาะอาหาร17เหรียญ50แล้วก็น้ำ6เหรียญ75น้ำที่เราสั่ง แล้วก็ราคา41แล้วก็อะไรอีก6เหรียญนี่ภาษีอะไรสักอย่างไม่เข้าใจ
Service charge service
ชาร์จอะไรไม่มีอะไรไม่ได้ช่วยอะไรเราเลยแล้วก็ให้ทิป4เหรียญ อันนั้นละ 3.50 อะไร
Tax.
แท็ก ราคาที่จ่าย55 69แล้วก็มารอดูกันนะคะว่าเป็นยังไงเขาก็ผักมาให้เรา ผักก็ประมาณนี้ทุกคน เราก็รออาหาร
มี Wi-Fi ถ้าไม่มี Wi-Fi บอกให้
ไม่เห็นมีเลย
ทำไปจ่ายเขา
เขาบอกมี Wi-Fi นะ
เราต้องเลย
เอาน้ำมาให้เราแล้วนะคะทุกคนเป็นลักษณะนี้ อ่านว่าอะไรอ๋อก็ไอ้นั่นแหละที่รักไม่ใช่ ไม่ใช่เม็ดกีวี <laughs> นึกว่าเม็ดกีวีไม่ใช่ไอ้นั่นไง ที่แช่ในน้ำมาบ้านเราอะ
เขาไม่มีอะไรเลยเกมไม่เข้าใจ
โลเกนไม่รู้หรอก
ดำดำ
นี่ไงก็เม็ดสีดำ
เจ้าอะไรคืออะไรนะ แค่นั้น ไม่มีชื่อเลย
ๆไม่มีชื่ออะไรเลยนะมาชิม มาร้านนี้เราจะต้อง มีโทรศัพท์ ถ้าไม่มีโทรศัพท์กินอาหารร้านนี้ไม่ได้
ยอดหมายความว่า
ใครยังไม่ใกล้เลย
ไม่ ที่เราทำให้ ต้องการผมนะ กินเช้า
หมายความว่าอะไร
กินเช้า ชั่วโมง ไม่ อยากกินเช้าแบบ
อันนี้อ่ะ
เขาเรียกอะไร
รสชาติแบบนี้อ่ะคิดถึงใครรู้ไหม คิดถึงใครรู้ไหม
เฮลโบอย
คิดถึงลูกสาวของสามีเขาจะกินน้ำแบบนี้นะคะทุกคนที่แบบว่า ไม่มีความหวานเลยขนาด 75% นะ คิดถึงนิกกี้เลยอ่ะ
เรียนอะไรได้ไหม
มันจะหกไงถ้าเอียง คิดถึงนิกกี้เลย เนาะคิดถึงนิกกี้ ถามทายส่งไปให้นิกกี้ว่านี่พอเรากินน้ำตรงนี้คิดถึงเธอมากเลยนะ เหมือน ดีนะที่พวกเรา add น้ำตาลไป 75% ถ้า add ไป 50% น่าจะไม่หวานนะ คิดถึงนิกกี้ ถามว่าแพงไหมแพงอยู่เนาะแต่ก็โอเคอยู่ถ้ากินไปเรื่อยๆเราก็ชิม นี่พนักงานไปแล้วหุ่นยนต์
อ๋อกลับไปที่
<laughs> ที่ฉัน มาแล้วจ้าของเราหรือเปล่า แต่
ร้องไง
Target point reached.
Thank you ค่ะ โอ้ smell good Thank you นี่เอาไปแล้วค่ะ
Returning to the production point.
<laughs> ไปแล้ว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  นี่ทุกคน มาแล้วนะคะอ่ะที่เรา
ไม่ถามซ้ายด้วยไงเราดูแล้วก็
อ๋อไม่มีไซส์เนาะ
ไม่
<laughs> โอเคทุกคน กบก็จะขอตัวไปกินก่อนนะคะ รู้สึกว่าเราใช้เวลาในการ ซื้อ เอ้ย ในการสั่งอาหารเนี่ยนานพอสมควร เดี๋ยวกบไปกินก่อนนะคะทุกคน
Target point reached.
เอาว่าอะไรนะ
การสแกนไทยชอบ
ร้อนมากน้ำซุปใส่โหระพา มีพนักงานเป็น
Returning to the production floor.
เขาว่าอะไรที่รัก
ว่าอะไร
หุ่นยนต์มันว่าอะไร
กลับไป กลับไปเริ่มต้นที่เขาใหม่ที่นั่นน่ะ
กลับไปเริ่มใหม่
ไม่ กลับไปที่เขาต้อง
ที่เขามา
นะครับ
<laughs> โอ้ยที่รักน้ำซุปร้อนมากเลยเนาะลวกลิ้นหนูเลยอ่ะ นี่ค่ะทุกคนร้อนมากดู ชามใหญ่มาก ไม่มีไซส์ให้เราเลือกด้วยนะ นี่คือไซส์ที่เรา คือกบบอกเพื่อนๆไปหรือยังว่า ถ้าเรา add ผัก add อะไร add อะไร something นู่นนี่นั่นคิดตังค์แล้วที่รักใช่ไหม โอเค ทุกคนกบไปกินแล้วนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณที่รับชมค่ะ บ๊ายบายไหมคะคุณอำนาจ
บาย
บ๊ายบายค่ะคุณอำนาจ
ยังมันอยู่
<laughs> ยังมาในการเติมอยู่ บ๊ายบาย
อะไร